เป็นอะไรบ้างลองเล่าให้
เป็น มีตับมีเกล็ดเลือดีต่ำ
ม เกล็ดเลือดต่ำตับ
ค่ะ แล้วก็เป็นนิ่วที่ไต
นิ่วที่ไตหลายโรคเนาะหลายโรคเลย
นิ่วที่ถุงน้ำดี
โรคถุงน้ำดีด้วย
ค่ะ
อันนี้จากโรงพยาบาลอะไรฮะเนี่ย
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าที่สมุทรสงครามค่ะ
ที่สมุทรสงครามที่บอกว่าเป็นตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้แล้วหลังจากนั้นมาเป็นไงมารู้จักคลอโรฟิลเนี่ยทำไงฮะ
คือแม่
แม่ฟังรายการวิทยุ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็บอกว่าตอนนั้นที่มาถ่ายที่ลุงมาดูนี่นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เดินก็ไม่ได้เดินไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วขอโทษนะนั่งเหยียดขาด้วย
ค่ะ
ลองขอดูแผลนิดนึงที่ตอนนั้นเป็นแผลเยอะขออนุญาตดูแผลหน่อยนะนี่ดูที่เนี่ยตอนนั้นเป็นแผลอยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ ค่ะเป็นแผลลึกประมาณ นิ้วชี้ยัดลงไปได้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
หน้าตาเปลี่ยนหมดเลยเนาะ
หมอ
วันนั้นโอ้โหแล้วพูดก็ไม่มีแรงจะพูดเลยขาก็ต้องเหยียดขาตรงๆด้วย
ค่ะ
นั่งคุยกับลุงก็เดินไม่ได้เนาะ
เดินไม่ได้ค่ะต้องใช้ไม้เท้า
ใช้ไม้เท้า
ค่ะ
แต่ตอนนี้ เดินได้
เดินได้ค่ะ
เมื่อกี้ลุงเดินมาเดินสะดวกเลย
ค่ะ
ไปตลาดลงตลาดนัดไปได้
<laughs> เหรอเป็นไงล่ำลือกันไหม
ซื้อของ
ค่ะก็ แค่ดื่มประมาณอาทิตย์แรกก็มีคนทักแล้ว
เหรอ ดีใจไหมคุณแม่ลูกสาวรู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ